ที่มาของหลักสูตรนะครับเกิดขึ้นมาจากที่ว่าในโลกปัจจุบันเนี่ยมีปริมาณข้อมูลมากขึ้นนะครับจากสื่อออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวกโซเชียลมีเดียหรือการช้อปปิ้งออนไลน์ แต่ว่าข้อมูลเหล่านี้จะยังไม่มีประโยชน์ถ้ายังไม่ผ่านการประมวลผลการผ่านการวิเคราะห์ ดังนั้นหลักสูตรนี้จึงเกิดขึ้นเพื่อผลิตบัณฑิตที่สามารถใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมในการประมวลผลและวิเคราะห์ข้อมูลเหล่านี้เพื่อใช้ประโยชน์ในทางธุรกิจได้ครับ
ทำไมถึงเรียนหลักสูตรนี้ใช่ไหมครับ เพราะว่าหลักสูตรนี้ครับสอนเกี่ยวกับ Data Science ครับ ซึ่ง Data Science เนี่ยในปัจจุบันเนี่ยครับเป็นที่ต้องการเป็นอย่างมากเลยนะครับ แล้วก็มาแรงมากๆในโลกของเทคโนโลยีครับผม แล้วหลักสูตรของที่นี่นะครับก็สอนแบบว่าทุกๆเทอมอะครับก็จะมีโปรเจกต์ใหญ่ให้ทำซึ่งโปรเจกต์ใหญ่เนี่ยเราเรียกว่า Capstone Project ครับ แล้ว Capstone Project เนี่ยก็คือการที่ ในเทอมนั้นเน่ยเราเรามีเรียนหลายวิชาใช่ไหมครับ เราก็จะนำความรู้จากหลาย ๆ วิชาที่เรียนเนี่ยมาประยุกต์รวมกันเป็นโปรเจกต์ใหญ่โปรเจกต์เดียวเลย ซึ่งตรงนี้ครับมันทำให้ผมรู้สึกว่าที่เราเรียนเนี่ยเราไม่ได้เรียนเพื่อไปสอบเฉยๆนะ แต่ว่าเราอะได้ลองเอาทุกวิชาที่เรียนเนี่ยมาประยุกต์รวมกันเลย แล้วก็ลองปฏิบัติจริงเป็นโปรเจกต์ใหญ่โปรเจกต์แบบนี้ครับ ซึ่งมันน่าสนใจมากครับผม
จุดเด่นของหลักสูตรเรานะครับก็คือเรื่องของการบูรณาการศาสตร์นะครับทั้งด้านของเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์คณิตศาสตร์ร่วมกับธุรกิจนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยการที่เราดูแค่ศาสตร์ใดศาสตร์หนึ่งเนี่ยมันไม่เพียงพอแล้วนะครับเราถึงยุคที่จะต้องมีการบูรณาการศาสตร์เรื่องของ สหวิทยาการนะครับเป็นสิ่งสำคัญนะครับมันช่วยให้เราสามารถตอบโจทย์หลายๆอย่างได้ได้มากขึ้นนะครับ จุดเด่นสิ่งที่สองครับเรามีภาคอุตสาหกรรมที่เป็น partner กับเรามาช่วยในการออกแบบแล้วก็จัดการเรียนการสอนนะครับแล้วก็ ส่วนสุดท้ายนะครับรายวิชาในหลักสูตรเรามีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบของโมดูลหรือชุดวิชานะครับซึ่งในหนึ่งชุดวิชาเนี่ยมันจะมีรายวิชาที่เป็นภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติรวมกันอยู่แล้วก็รายวิชาในโมดูลเดียวกันเนี่ยก็จะมีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกันนะครับที่เราจัดเป็นรูปแบบนี้ก็คือเพื่อให้ นักเรียนของเรานะครับได้เรียนทั้งภาคทฤษฎีแล้วก็ได้ฝึกปฏิบัติไปพร้อมกันให้เขามีทั้งความรู้แล้วก็มีทักษะไปด้วยกัน
วิชาที่เรียนนะคะ แล้วก็จะได้เรียนเกี่ยวกับ Data Science แล้วก็ Data Engineer เกี่ยวกับ Coding พัฒนาโปรแกรมนะคะ แล้วก็มีทั้งในเรื่องของกลยุทธ์ strategy ในการ ทำ Business Insight ต่างๆ ค่ะ การเรียนหลักๆนะคะ ก็จะได้เขียนโปรแกรม แล้วก็ได้ ทำเว็บไซต์ ได้ลงมือทำจริงค่ะ แล้วก็อีกทั้งยังมีเกี่ยวกับในเรื่องของการ ทำ Business Model ต่างๆ นะคะ เราก็ได้เรียนรู้กลยุทธ์ แล้วก็ได้นำมาปรับใช้ค่ะ
นะครับในระหว่างที่น้องๆเรียนในหลักสูตรนี้นะครับเขาก็จะได้ เรียนรู้เกี่ยวกับ ความรู้ด้านต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ Data Science ตั้งแต่เรื่องของคณิตศาสตร์สถิติคอมพิวเตอร์แล้วก็เรื่องของธุรกิจนะครับแล้วก็รวมถึงการบูรณาการสี่ศาสตร์เหล่านี้เข้าด้วยกันนะครับ
หลักสูตรนี้ช่วยพัฒนาตัวเราแล้วก็ประเทศยังไงได้บ้างเนี่ยอย่างที่บอกก็คือหลักสูตรนี้นะครับสอนค่อนข้างหลากหลายนะครับทำให้ผมเนี่ยไม่ได้ยึดติดอยู่กับแค่ศาสตร์ใดศาสตร์เดียวนะครับทีนี้เนี่ยโลกของเราเนี่ยมันก็มีเรื่องใหม่ๆเกิดขึ้นทุกวันนะครับทำให้ผมเนี่ยไม่ได้ปิดใจนะครับเปิดใจพร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆทุกวันเลยนะครับทีนี้เนี่ยเมื่อเราพัฒนาตัวเองให้ทันโลกได้เนี่ย เราก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งในการนำพาประเทศไปข้างหน้าพร้อมกันได้ด้วยครับ
ก็สำหรับนักศึกษาที่จบจากหลักสูตรนี้นะครับเขาก็สามารถที่จะไปประกอบอาชีพได้หลักๆสองกลุ่มนะครับกลุ่มแรกก็คือจะเกี่ยวข้องกับ เรื่องตั้งแต่ Data Scientist นะครับนักวิทยาศาสตร์ข้อมูล Data Analyst นักวิเคราะห์ข้อมูล หรือ Business Analyst นะครับนักวิเคราะห์ธุรกิจนะครับซึ่งอาชีพเหล่านี้นะครับหลักๆหน้าที่เขาก็คือจะเริ่มตั้งแต่ว่าเมื่อได้รับโจทย์มานะครับเขาก็จะต้องออกแบบนะว่าเราจะเก็บข้อมูลอะไรเก็บยังไงแล้วจะนำข้อมูลเหล่านี้มาประมวลผลเพื่อตอบโจทย์ ทางธุรกิจหรือโจทย์ขององค์กรได้อย่างไร นะครับนั่นก็คือหน้าที่ของกลุ่มแรกส่วนกลุ่มที่สองนะครับคือ Data Engineer หรือวิศวกรข้อมูลนะ สำหรับอาชีพนี้ก็จะเน้นในส่วนของเอ่อโครงสร้างพื้นฐานข้อมูล นะครับซึ่งก็จะไล่เรียงตั้งแต่เรื่องของเอ่อระบบแม่ข่ายเซิร์ฟเวอร์ระบบคลาวด์นะที่ใช้ในการรองรับ การทำงานแล้วก็การประมวลผลรวมถึงการ จัดเก็บและบริหารข้อมูลนะครับเพื่อให้ข้อมูลเหล่านี้มีความปลอดภัย เสถียรและก็สามารถค้นหาและเข้าถึงได้ง่ายนะครับ
ถ้าจบไปนะครับอยากเป็นอาชีพอะไรก่อนเนี่ยก็เป็น Data Analyst ครับหรือว่าเป็นนักวิเคราะห์ข้อมูลนี่แหละครับอย่างที่บอกครับว่าสาย Data เนี่ยเราเรียนหลายด้านนะครับเพราะฉะนั้นเวลาทำงานเนี่ยเราก็จะได้ทักษะได้ประสบการณ์หลากหลายด้านด้วยไม่ว่าจะเป็นในด้านธุรกิจนะครับการเจรจาการเขียนโปรแกรมนะครับการพูดคุยนะครับการต่อรองแบบนี้ครับมันทำให้ผมเนี่ยสามารถนำประสบการณ์ตรงนี้ไปต่อยอดได้ถ้าผมจะคิดที่จะเริ่มอาชีพที่สอง สาม สี่ ห้านั่นเองครับ
สำหรับนักเรียนที่สนใจเรียนในหลักสูตรนี้นะครับหลักๆทางหลักสูตรเราก็จะเปิดรับ ในรอบ portfolio นะครับซึ่งในรอบนั้นนักเรียนก็จะต้องส่งตัว portfolio นะครับแล้วเราก็จะพิจารณาจากตัว portfolio นั้นเนาะแล้วก็ในขณะเดียวกันอีกรอบที่เรารับก็คือรอบ admission ซึ่งในรอบนั้นนักเรียนก็จะต้องสอบตามเกณฑ์ที่กำหนดนะครับแล้วก็รวมถึงคะแนนขั้นต่ำเนี่ยก็จะเป็นไปตามที่ทางมหาวิทยาลัยกำหนดครับ
สำหรับน้องๆคนไหนนะคะที่อยู่ม ห้า ม หกเนี่ยแล้วรู้ตัวว่าตัวเองอ่ะชอบทางด้านของการเขียน coding หรือว่าคิดว่าตัวเองชอบในเรื่องของโปรแกรมอ่ะก็อยากให้น้องๆอ่ะลองฝึกทำในตอนนี้เลยม ห้า ม หกเนี่ยลองฝึกทำเลยเพราะว่าการที่เรารู้ตัวเองแล้วก็ก้าวขึ้นมาไวกว่าคนอื่นเนี่ยมันจะทำให้เราไปถึงเป้าหมายได้ไวกว่าคนอื่น